นะครับ นักเรียนมาเรียนวิธีถอยจอดเทียบข้างนะครับ วิธีการถอยเทียบข้างนะครับ ที่สอนไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนมาฝึกดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับหลังจากที่สอนไปแล้ววิธีการถอยนะครับ เรามาดูภายนอกกันนะครับ เทคนิคการถอยเข้าซองง่ายๆครับ ถ้าได้เรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนสามารถทำตามได้เลยนะครับ ดูครับ ถอยมา วิธีการถอยเข้าซองที่นักเรียนสามารถทำตามได้เลยนะ ผมสอนแล้วนักเรียนเข้าใจนักเรียนสามารถทำตามได้เลย นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้าได้ชัวร์ๆนะครับ ด้านหลังมีรถอยู่หนึ่งคันนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เมื่อ ขนานนะครับ เมื่อขนานแล้วก็คือล้อตรงนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับการจอดเทียบฟุตบาทในห้างนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็มีการเดินหน้าจัดทรงบ้างนะครับ เพื่อให้ รถอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ สำหรับการจัดทรง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ